ครับแล้วก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับ
สวัสดี
อยู่กับคุณอะไรครับ BR
BlackRhiNo3 ครับ
แล้วผมแบ็คเลโน่2ครับ
ฟิวครับ
ใครไม่รู้ ครับแล้วก็จะมาโชว์การเชือดหมูให้เอดูนะครับ redstone มาดิน้อง วาง redstone นี่น้อง
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องเข้าไปสับสวิตช์ก่อนนะครับ
มีอันเดียวเออ
เดี๋ยวแล้ว
ผมมีอันเดียวอ้าวได้
เอา redstone ไปไหนครับคุณเดี๋ยวผมวางให้ครับ
เออ
ครับ เช็คกระสุนนะครับกระสุนพร้อมยังครับ
เฮ้ยมันยิงอย่างนี้
เฮ้ย มันเป็นอะไร มันไม่ยิงวะ
อ้าว เออ
รู้สึกว่าเราจะแป๊กนะครับก็ไม่เป็นไรครับ รู้สึกว่าเราแป๊กนะครับ เดี๋ยวเราตัดมาใหม่นะเรากลับมาต่อกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการ ฆ่าหมูให้เอดูนะครับ
ฆ่าสัตว์อยู่ครับ
<laughs> อันนี้เราจะทำให้มันแบบกำจัดหมูได้เร็วขึ้นนะครับ
หมูครับ
สับสวิตช์ดิน้อง มึงอะ
ครับ
สับอีก
ครับสัตว์อยู่ครับ
แล้วเราก็ทำการ ฆ่าอย่างเถื่อนนะครับ
ผมไก่ หมู
<laughs> หมูที่อยู่ในเราก็ไม่เบื่อครับตรงนี้
ไก่ เราไปรับไก่นะครับ
ด็อกเตอร์คิดว่ายังไงบ้างครับ
ทำไก่มานี่แล้ว
โอ้โห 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 เราได้นั่งดูแต่ในห้องแลบนะครับ นี่เราก็อยู่
ไหน
หยุดยิงครับหยุดยิง หยุดยิงครับหยุดยิง ครับเราเข้าไปเก็บของครับ
ข้างนอก
ตีไฟนะครับ เราเก็บของปุ๊บปุ๊บ ครับผมไม่เสกของหรอกครับ
ไก่
ดูหน้าผมก็ได้ครับไม่เสกของหรอกเอาไปมึงออกมา คุณBlackRhiNo3ออกมาเร็วๆ
มาแล้ว
เดี๋ยวเราต้องไปเลี้ยงไก่ก่อนนะครับ
ไก่เยอะ
ก็ทำการเชือดหมูให้เอดูก็ จบแค่นี้นะครับ ครับ
ได้
บ๊ายบายครับ